สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องอีกครั้ง วันนี้เราจะพาไปรีวิวปืนพกตัวใหม่ล่าสุดอย่าง สองพันยี่สิบห้า CZ เจ็ดสิบห้า ที่ยังคงสืบทอดตำนานของหนึ่งในปืนพกที่โด่งดังที่สุดตลอดกาล CZ เจ็ดสิบห้า เป็นชื่อที่คุ้นหูในหมู่นักสะสมและผู้ใช้งานมาหลายทศวรรษ ด้วยชื่อเสียงในด้านดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ การจับที่ถนัดมือและความเชื่อถือได้ในการใช้งานจริงในสนามรบ และในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ CZ ได้นำทุกสิ่งที่เรารู้จักและชื่นชอบจากแพลตฟอร์มดั้งเดิม มาปรับโฉมใหม่ให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ผสมผสานความคลาสสิกเข้ากับนวัตกรรมได้อย่างลงตัว ปืนรุ่นนี้ไม่ได้มีเพียงแค่โลโก้ CZ เท่านั้น แต่ยังมีชื่อเสียงที่หล่อหลอมตลาดปืนพกมากว่า สี่สิบ ปี และวันนี้เราจะมาดูรายละเอียดภายนอก ประสิทธิภาพจุดเด่นราคา และสรุปว่าควรค่าแก่การครอบครองหรือไม่ในตลาดที่แข่งขันดุเดือดเช่นนี้ เริ่มจากภายนอก สองพันยี่สิบห้า CZ เจ็ดสิบห้า ยังคงใช้โครงสร้างเหล็กทั้งตัวตามเอกลักษณ์ของตระกูลนี้ แต่ถูกออกแบบใหม่ให้ทันสมัยยิ่งขึ้น สไลด์ยังคงวิ่งอยู่ภายในโครงทำให้ได้รูปลักษณ์เตี้ยเพรียวที่ช่วยให้การล็อกแน่นและความแม่นยำสูงขึ้น งานกลึงมีความประณีตยิ่งกว่าเดิม เส้นสายคมชัดโปรไฟล์บางลงเล็กน้อยทำให้พกพาและใช้งานได้สะดวกขึ้น CZ ยังเพิ่มรายละเอียดใหม่เช่นร่องสไลด์ด้านหน้าเพื่อจับได้ง่ายขึ้น Beaver Tail ที่ออกแบบตามหลักสรีระ และพื้นผิวด้ามจับที่ดีขึ้นให้สัมผัสมั่นคงในมือ ที่สำคัญยังมาพร้อมร่องสำหรับติดตั้งออปติกมาตรฐาน ทำให้ผู้ใช้สามารถติดตั้ง Red Dot ได้ทันที ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่นักยิงยุคใหม่ต้องการ โดยรวมแล้วดีไซน์ภายนอกเป็นการผสมผสานอย่างสมบูรณ์แบบระหว่างความทนทานแบบดั้งเดิมของ CZ เจ็ดสิบห้า รุ่นแรก และรูปลักษณ์ทันสมัยที่ตอบโจทย์ผู้ใช้ปัจจุบัน ในด้านประสิทธิภาพ สองพันยี่สิบห้า CZ เจ็ดสิบห้า ยังคงยอดเยี่ยมเช่นเดิมที่สนามยิงปืนยังให้ความแม่นยำระดับตำนานเหมือนรุ่นก่อน ด้วยจุดศูนย์ถ่วงต่ำและสไลด์ที่อยู่ในโครงทำให้แรงสะบัดปากกระบอกปืนลดลง การยิงราบเรียบกว่าเมื่อเทียบกับคู่แข่งหลายรุ่น ส่งผลให้ยิงซ้ำได้เร็วและควบคุมได้ดี ซึ่งมีความสำคัญมากทั้งในการแข่งขันและการป้องกันตัว ไกปืนถูกปรับปรุงให้คมขึ้นน้ำหนักเบาลงและ reset สั้นกว่าเดิมโดยยังคงระบบ Double Single Action ที่แฟนๆชื่นชอบการควบคุมแรงถอยกลับทำได้ดีเยี่ยมด้วยน้ำหนักจากโครงเหล็ก และยังยิงได้ลื่นไหลกับกระสุนหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็น เก้า มิลลิเมตร มาตรฐานหรือกระสุนป้องกันตัวที่แรงกว่า ปืนยังคงทำงานได้เสถียรและแม่นยำ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความเที่ยงตรง ความทนทานและความสม่ำเสมอ สำหรับจุดขายที่โดดเด่นของ สองพันยี่สิบห้า CZ เจ็ดสิบห้า คือสิ่งที่ทำให้ปืนรุ่นนี้แตกต่างจากคู่แข่งในตลาดที่แน่นขนาด อย่างแรกคือเรื่องมรดกทางประวัติศาสตร์ CZ เจ็ดสิบห้า มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับทั้งในการใช้งานทางทหารและพลเรือนทั่วโลก และ CZ สามารถปรับโฉมใหม่โดยไม่ทำลายเอกลักษณ์ที่ทำให้มันโด่งดัง โครงเหล็กที่ทนทานดีไซน์รองรับออปติกและการปรับปรุงตามหลักสรีระคือสิ่งที่คู่แข่งหลายรายไม่สามารถให้ครบได้ อีกหนึ่งจุดเด่นคือความสามารถในการปรับแต่ง CZ ออกแบบให้เปลี่ยนแผ่นหลังด้ามได้ และรองรับอุปกรณ์เสริมมากขึ้นทำให้ผู้ใช้ปรับแต่งได้ตามใจโดยยังคงจิตวิญญาณของดีไซน์ดั้งเดิมไว้อย่างครบถ้วน ด้านราคา สองพันยี่สิบห้า CZ 75 อยู่ในระดับที่แข่งขันได้สูงแม้จะไม่ใช่ปืนที่ถูกที่สุดแต่ก็คุ้มค่ากับสิ่งที่ได้รับราคาตั้งมาตรฐานอยู่ในกลุ่มกลาง ไม่แพงเกินไปเมื่อเทียบกับปืนยุโรประดับสูง แต่ยังสะท้อนคุณภาพวัสดุและงานประกอบระดับพรีเมียมที่ CZ มอบให้ด้วยโครงเหล็กทั้งตัวความแม่นยำสูงความเชื่อถือได้และคุณสมบัติทันสมัยเช่นร่องติดออปติกราคานี้ถือว่าเกินคุ้มสำหรับหลายๆคน สรุปแล้ว สองพันยี่สิบห้า CZ 75 คือปืนพกที่เชื่อมต่อระหว่างความคลาสสิกและนวัตกรรมสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว CZ สามารถปรับปรุงตำนานรุ่นเก่าโดยไม่ทิ้งเสน่ห์ที่ทำให้แฟนๆหลงรักมาอย่างยาวนานตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกที่แข็งแกร่งและสวยงาม ไปจนถึงประสิทธิภาพการยิงที่ยอดเยี่ยม จุดขายอย่างความทนทานของโครงเหล็ก ดีไซน์รองรับออปติกและความสามารถในการปรับแต่งทำให้มันโดดเด่นในตลาดที่มีการแข่งขันสูง ด้วยราคาที่สมเหตุสมผลและคุณภาพที่เหนือชั้น สองพันยี่สิบห้า CZ 75 คือทางเลือกที่เหมาะสมสำหรับมืออาชีพ นักสะสม และผู้ที่ชื่นชอบปืนพกหากคุณกำลังมองหาปืนที่รวมประวัติศาสตร์ ความน่าเชื่อถือและฟีเจอร์ล้ำสมัยปืนรุ่นนี้ควรอยู่ในลิสต์อันดับต้นๆของคุณแน่นอน